สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิมาพิสูจน์ว่า การใส่ผงชูรสผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังผสมลงในน้ำซาวข้าวมันเป็นยาสำหรับเร่งดอกเร่งผลให้บักพริกได้อีหลีบ่นะคะ บักพริกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าครูหนูเพียรนี่นะคะ มันเกิดจากการเร่งค่ะท่านผู้ชม เกิดจากการเร่งด้วยน้ำยาที่ครูหนูเพียรผลิตขึ้นนะคะ โดยใส่เครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสผสมลงในน้ำซาวข้าวค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ และเอามารดราดรอบๆโคนต้นบักพริกนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยค่ะ นี่ค่ะ ได้ผลอีหลีค่ะท่านผู้ชม กระตุ้นมาแล้วประมาณเดือนครึ่งนะคะบักพริกสองต้นนี้เพิ่นอยู่ใกล้ๆครูหนูเพียรก็กระตุ้นไปพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนบักพริกต้นนี้เพิ่นก็จะมีบ่หลายกิ่งนะคะ มีอยู่สองสามกิ่ง เก็บหน่วยได้สองสามหน่วยค่ะท่านผู้ชม ยอดก็บ่ค่อยมี นี่ค่ะ พอเฮาเอามาเร่งเพิ่นก็จะแตกยอด ออกดอกออกผลค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่คะ เป็นตาออนซอนได้ผลอีหลี เป็นที่น่าพอใจครูหนูเพียรก็อยากมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ว่ามันได้ผลอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะเนี่ยบักพริกต้นนี้นี่ แต่ก่อนปลูกมาแล้ว ตั้งแต่พร้อมบักฮุ่งปลูกแบบว่าพร้อมบักฮุ่งนะคะ ปลูกพริกคู่กับมะละกอตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็ได้ละ6เดือนละค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเพิ่งจะมาก็บ่ได้เร่งเพิ่นเนาะบ่ได้เร่งก็แค่ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็แค่ปลูกไปเรื่อยๆ ยังบ่ได้หันมาสนใจเพิ่นเป็นจริงเป็นจังนะคะ ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นพริกก็คือแสงนะคะ ต้นบักพริกต้นนี้เป็นบักพริกที่ปลูกคู่กับต้นบักฮุงค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ บักฮุงต้นนี้เป็นบักฮุงผู้และตัดออกไปเมื่อ1เดือนที่แล้วนี้นะคะ ก็แสดงว่าบักพริกต้นนี้กับบักฮุงต้นนี้เพิ่นเป็นอยู่คู่กันมาเป็นเวลา4เดือนนะคะและขณะเดียวกันที่ต้นบักฮุงกับต้นบักพริกเพิ่นเป็นพี่เลี้ยงให้กันและกันนี่ขณะที่เป็นพี่เลี้ยงใบเพิ่นก็จะบังแสงนะคะ อันนั้นคือข้อเสียของพี่เลี้ยง แต่ว่ามันก็มีข้อดีตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่แรกจนฮอด4เดือน ต้นบักพริกต้นนี้เพิ่นก็สามารถรอดพ้นจากความแห้งแล้งในฤดูแล้งเมื่อกี้ที่ผ่านมาได้นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ายอดเขาหงิกแล้วก็การเจริญเติบโตบ่เต็มที่ มีหน่วยแค่ 4-5 หน่วยนะคะ เมื่อเฮาตัดต้นบักฮุงนี่ออก ต้นบักพริกต้นนี้ก็ได้รับแสงอย่างเต็มที่ ประกอบกับครูหนูเพียรก็ใส่น้ำยาที่ผสมขึ้นมาเพื่อเร่งดอก เร่งผล มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าชีวิตของต้นบักพริกต้นนี้เปลี่ยนไปเลยนะคะ ทีนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งว่า เป็นหยังครูหนูเพียรจั่งเอามาไว้หม่องฮกๆแท้ เป็นหยังจั่งบ่เอากระถางต้นไม้ประดับเหล่านี้เนี่ย เป็นหยังจั่งบ่เอาออกนะคะ นี่หว่านต่างๆ แบบว่าเบิ่งแล้วก็ฮกๆเหือๆน่ะนะ เป็นหยังจั่งบ่เอาออก นี่แหละคือก็เป็นอีกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ให้เขาอยู่ในที่ฮกๆค่ะ จะได้บ่เป็นเป้าหมายของแมลงนะคะ แล้วก็เวลาลมเพลมพัดหรือฝนหนักๆมานี่ เขาก็จะได้บ่กิ่งหัก เวลาโดนแดดหลายๆก็จะบ่เหี่ยว สังเกตเบิ่งว่าต้นบักพริกต้นใดที่อยู่เดี่ยวๆนี่ เวลาฝนทิ้งช่วง หรือว่าเวลาฤดูร้อนจั่งซี้ เดี๋ยวก็เหี่ยว เดี๋ยวก็บ่เหี่ยวนะคะ การเจริญเติบโตเขาจะบ่ต่อเนื่องค่ะ ให้เขาอยู่กับหมู่เข้าไปแบบนี้นะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารเอาปะปนกันไปค่ะ เป็นพี่เลี้ยงซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิควิธีอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็ครูหนูเพียรก็สนใจหลายขึ้นนะคะ ใส่อะไรก็ไม่สู้การใส่ใจค่ะท่านผู้ชม ใส่ใจเพิ่นนะคะ การที่เฮาบำรุงด้วยอาหารพิเศษนี่นะคะ ที่กระตุ้นดอกและผลนี่ มันจะเฮ็ดให้บักพริกหาอาหารเก่งขึ้น กินเก่งขึ้นนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเฮาก็จะมีวิธีการที่ประกอบกันไปก็คือ เฮาจะต้องบำรุงรอบๆโคนต้นเพิ่นนำค่ะท่านผู้ชมคะ โดยการสร้างวงรอบอาหาร รอบๆโคนต้นเพิ่นนำนะคะท่านผู้ชม คือว่าถ้าเขากินอาหารเก่ง หาอาหารเก่ง แต่ว่าบ่มีอาหารอยู่รอบๆโคนต้น มันก็จะเป็นไปบ่ได้ที่เขาจะเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นสองวิธีการนี้ต้องมาพร้อมกันค่ะท่านผู้ชม สรุปว่าถ้าอยากให้บักพริกเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างนะคะ เกิดมียอดจากยอดหงิกๆงอๆบ่เป็นหน่วยนี่ค่ะ ถ้าอยากให้เขาเปลี่ยนรูปร่างมาเป็นบักพริกที่มียอด มีดอก มีผลแบบนี้นะคะ จะดกส่ำใดกะแล้วแต่เขาเนาะ แต่ว่าขอให้มีหน่วย มียอด มีดอก มีผลแบบสวยงามสดชื่นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เฮาจะต้องใส่เทคนิควิธีการสองอย่างนะคะ สรุปว่าสองอย่างค่ะ บ่ให้ใส่อย่างเดียวนะคะ ก็คือน้ำยาที่เฮาผสมขึ้นมา จากผงชูรสและเครื่องดื่มชูกำลังผสมลงในน้ำซาวข้าว บ่พอค่ะ ต้องมีการสร้างวงรอบอาหารนะคะ สร้างวงรอบอาหารให้แก่ต้นบักพริกได้นำนะคะ มันจั่งสิประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เห็นแล้วก็ออนซอน มาเบิ่งยอดนี่ค่ะ แต่ก่อนนั่นมีหน่วยเดียวที่ครูหนูเพียรเก็บให้เบิ่งนะคะ เนี่ย หน่วยยอดหงิกๆงอๆ แล้วก็มีหน่วยเดียว นี่ บาดนี้เพิ่นออกมาเป็นแซงเลย เป็นตาออนซอนอีหลี นี่มาเบิ่งมุมนี้ มาเบิ่งมุมนี้นะคะ ครูหนูเพียรก็คิดพ้อความแม่ค้าเขาเจ้าเว้าเนาะ ว่าเอาบักพริกบ้านข้อยละดกดก ข้อยละขี้คร้านเก็บว่าซั่น ผู้สามีนั่นก็เพิ่นก็เอาผงชูรสผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังเด้อ หดอยู่หั่นแหละ ข้อยละขี้คร้านเก็บ เพิ่นว่าทะเลาะกันนะคะ ผัวนั่นอยากให้บักพริกดก เมียบอกว่าอย่าเอาไปใส่หลาย ข้อยเมื่อยเก็บแล้วนะ โอ้ย เป็นแบบนี้อยู่บ้านเฮาก็ดีนะคะ บ่เมื่อยเก็บล่ะค่ะ ดกมาโลดนะคะ ท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ เอาวิธีนี้ไปใช้ค่ะ ครูหนูเพียรน่ะมั่นใจแฮง เพราะว่ามันได้ผลอีหลี ผ่านไปแค่เดือนครึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ย รดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เฮ็ดวงรอบอาหารนำเด้อ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาอาจจะสงสัยว่าครูหนูเพียรผสมสูตรนี่ที่ว่ามานี่ผสมจั่งใดนะคะ ก็สิเว้าในคลิปนี้ให้ฟังเลยนะคะ ก็คือใส่น้ำซาวข้าว 3 ลิตร ใส่เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อใดก็ได้นะคะ สามฝา แล้วก็ใส่ผงชูรส 1 ช้อนกาแฟน้อยๆนะคะ ผสมเข้ากัน แล้วก็เอามารดราดรอบๆโคนต้น อย่าจากใส่เหง้านะคะ เขาอาจจะรับทนบ่ไหวนะคะ ให้เอารอบๆค่ะ ห่างออกไปจักคืบมือหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งนะคะ บ่ยากเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ หมู่เฮาเพื่อนฝูงเฮาจะได้มีบักพริกกิน บ่ว่าสิค้าสิขายล่ะค่ะ หรือจะเก็บขายก็ยังได้นะคะ ถ้าปลูกไปหลายๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังอยู่เรื่อยๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับเทคนิคใหม่ๆ สิ่งดีๆ ในฮั้วในสวนมาต้อนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ